เทศบาลตำบลมัญจาคีรี มีพื้นที่รับผิดชอบ 2.86 ตารางกิโลเมตร หรือ 1,787.5 ไร่ ตั้งอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 426 กิโลเมตร และห่างจากจังหวัดขอนแก่นประมาณ 50 กิโลเมตร การปกครองแบ่งออกเป็น 4 ชุมชน มีประชากรรวม 3,370 คน มีหลังคาเรือนจำนวน 2,004 หลังคาเรือน ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพค้าขาย รองลงมาคือเกษตรกรรม รับราชการ และรับจ้างทั่วไป สภาพสังคมมีลักษณะกึ่งเมือง โดยมีศูนย์ราชการและตลาดสดเทศบาลตำบลมัญจาคีรี เป็นศูนย์กลางในการซื้อขายสินค้าของประชาชนในอำเภอมัญจาคีรี และอำเภอใกล้เคียง เพื่อสร้างชุมชนที่สะอาดและยั่งยืน เทศบาลตำบลมัญจาคีรีได้ริเริ่มโครงการธนาคารขยะ โดยจัดการอบรมขึ้นในวันที่ 5 มีนาคม 2567 ณ โรงเรียนผู้สูงอายุวิทยาเทศบาลตำบลมัญจาคีรี มีวัตถุประสงค์เพื่อลดปริมาณขยะตั้งแต่ต้นทาง และสร้างสวัสดิการฌาปนกิจสงเคราะห์จากการนำขยะรีไซเคิลมาขาย ได้มีการจัดอบรมให้ความรู้เรื่องขยะ การลด การคัดแยกขยะจากต้นทาง การแยกขยะก่อนทิ้ง การบริหารจัดการขยะอย่างถูกหลักวิชาการ และความรู้เกี่ยวกับธนาคารขยะแก่ประชาชน การดำเนินงานธนาคารขยะ เริ่มต้นรับซื้อขยะรีไซเคิลเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2567 และได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ผลการดำเนินงานตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2567 ถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2568 มีสมาชิก 87 ครัวเรือน มีเงินฝากในบัญชีของกองทุนจำนวน 54,663 บาท และสามารถลดปริมาณขยะได้ รวมทั้งสิ้น 9,531 กิโลกรัม ผลของการดำเนินงานแสดงให้เห็นว่าโครงการธนาคารขยะมีส่วนช่วยในการลดปริมาณขยะ และลดงบประมาณของเทศบาลในการบริหารจัดการขยะลงได้เป็นอย่างมาก และในอนาคต เทศบาลตำบลมัญจาคีรียังคงมุ่งมั่นที่จะประชาสัมพันธ์โครงการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมและเข้ามาเป็นสมาชิกเพิ่มมากขึ้น จะมีการประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนธนาคารขยะ เพื่อกำหนดรูปแบบและวิธีการดำเนินงานที่เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ โดยมีจุดมุ่งหมายสำคัญคือการลดปริมาณขยะตั้งแต่ต้นทาง และมุ่งสู่การเป็นชุมชนปลอดขยะอย่างยั่งยืน